ภูธรทรงพลังขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจนะคะที่ระยะหลังมานี้เนี่ยเราจะได้เห็นบรรดาแบรนด์ หรือว่าธุรกิจต่างๆ ก็ไปทาบทามเหล่าคนดังไอดอลภูธรเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่บ่อยครั้งนะคะ
อืม
ล่าสุดในฝั่งของเถ้าแก่น้อยก็เช่นเดียวกันค่ะ เดินหน้า idol marketing นะคะ ไปคว้าตัวคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเป็น brand ambassador เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังจะเจาะเปิดประตูเข้าสู่แดนอีสานนะคะ เข้าไปสู่กลุ่มคนรุ่นใหม่ก็คือวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มคนวัยทำงานด้วยนะคะสำหรับคุณปรมินทร์ จาวลาผู้อำนวยการสายงานการตลาดบริษัทเถ้าแก่น้อยฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะ ว่าบริษัทได้ใช้กลยุทธ์หลักอย่าง idol marketing ต่อเนื่อง เพื่อเชื่อมระหว่างแบรนด์ไปยังผู้บริโภค และก็สร้างการรับรู้ให้แบรนด์เถ้าแก่น้อย เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยใช้ไอดอลแต่ละคนให้เหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ และก็เป้าหมายที่จะมุ่งไป ซึ่งเน้นการวางกลยุทธ์ให้ตอบโจทย์ผู้บริโภค รวมไปถึงทำการตลาดเพื่อสร้างสีสันให้แก่วงการตลาดสาหร่าย และสร้างการรับรู้ให้แก่กลุ่มผู้บริโภคคนรุ่นใหม่ ที่มีไลฟ์สไตล์หลากหลายนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นภาคอีสานค่ะ
อืม
จึงคาดว่าการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ใหม่คุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หรือว่าคุณรัตนาพรอุดทุมในครั้งนี้ ถือเป็นการสร้าง brand awareness ที่ช่วยผลักดันยอดขายได้ค่ะ
และก็คาดว่าจะช่วยขยายช่องทางร้านค้าปลีกดั้งเดิมหรือว่า Traditional Trade ของแบรนด์เถ้าแก่น้อยในท้องถิ่นทุกอำเภอ คือให้ครอบคลุมยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในภาคอีสานภาคเหนือตอนล่าง รวมถึงเข้าถึงไลฟ์สไตล์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายวัยรุ่นวัยทำงานภาคอีสาน และผู้บริโภคที่ชื่นชอบเพลงลูกทุ่งหมอลำได้มากขึ้นด้วยนะคะ แคมเปญเจาะภาคอีสานครั้งนี้บอกว่าเป็นครั้งแรกของเถ้าแก่น้อยเลยนะคะที่เน้นเจาะไลฟ์สไตล์ลูกทุ่งเพื่อตอกย้ำว่าแบรนด์เถ้าแก่น้อยสามารถเข้าถึงคนทุกกลุ่มก็เตรียมสร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้บริโภคก็จะมีการจัดกิจกรรมพิเศษมินิคอนเสิร์ต and fan meeting ด้วยนะคะขณะเดียวกันถือว่าเป็นการขยายช่องทางร้านค้าปลีกดั้งเดิมให้ครอบคลุมทั่วภาคอีสานก็เป็นอีกช่องทางที่มีบทบาทสำคัญค่ะปัจจุบันเถ้าแก่น้อยบอกว่ามีส่วนแบ่งตลาดสาหร่ายในช่องทางนี้อยู่ที่30%ถึง40%ก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่มีโอกาสในการเติบโตของผลิตภัณฑ์ได้อีกมากด้วยค่ะสำหรับเถ้าแก่น้อยถ้าย้อนกลับไปการใช้กลยุทธ์ Idol Marketing เชื่อมระหว่างแบรนด์ไป Idol Idol ไป Idol ไปผู้บริโภคเนี่ยก็เป็นการสร้างการรับรู้เข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่ผ่านมาก็จะมีไปนับดูนะมี4หนุ่ม F4 6 สาว BNK48 เซฮุน EXO นี่คุณกราฟคณาวุฒิชีพฤกษ์นุนิวชวรินทร์เป็นต้น
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ไปที่คนเยอะจริงๆ
ค่ะ เขามุ่งมั่นกับ idol marketing มาโดยตลอดนะ แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นไลฟ์สไตล์ลูกทุ่งนะคะ
ค่ะ